ห้ามพลาดเลขวันแรงงานออกบ่อยเกือบทุกปี สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารมาฝากแฟนๆเลขเด็ดกันนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการเลื่อนการออกรางวัลไปเป็นวันที่ 2 เพราะวันที่ 1 พฤษภาคมตรงกับวันแรงงาน สำหรับคอหวยอย่าพลาดเลยนะคะ เพราะเลขดังวันแรงงานมักจะออกให้โชคผู้ใช้แรงงานบ่อยมากเลยค่ะ ซึ่งเลขที่น่าสนใจก็คือ 01 02 03 ส่วนใครชอบเลขไหนรีบหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคซื้อทิ้งไว้ อาจได้รับโชคฉลองวันแรงงานก็อาจเป็นได้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ